เสร็จแล้วค่ะ ไก่ผัดผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของหม่ามี๊นะคะ สีสันน่ากินมาก หอมฉุยเลยค่ะ อันนี้เอาหม่ามี๊ทำแบบมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ ที่ในตู้เย็น ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้หม่ามี๊ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หม่ามี๊สวัสดีค่ะ เรามาดูส่วนผสมของไก่ผัดเม็ดมะม่วงสูตรของหม่ามี๊นะคะ เนื้อไก่หั่นชิ้น มีหอมหัวใหญ่ หอมใหญ่นี่หม่ามี๊ใช้สองลูกนะคะ ชอบกินหอมหัวใหญ่ แล้วก็ ต้นหอม หั่นท่อนนะคะ กระเทียม ซอสมะเขือเทศ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะส่วนผสม ก็จะมีนี่ ตัวเอกเลย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่หม่ามี๊ทอดนะคะ ทอดแล้วก็เอามาพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการทำเลยนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์สูตรหม่ามี๊นะคะ อันนี้ยุคโควิดมีอะไรก็ ใส่ไปอย่างนั้นนะคะ อันนี้หม่ามี๊ทอดเม็ดมะม่วงกับพริก ด้วยกันเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนเม็ดมะม่วงเหลืองทองนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่กระเทียมลงเลยไปนะไปเลยนะคะ อันนี้คือน้ำมันที่หม่ามี๊ใช้ทอดพริกกับ เม็ดมะม่วงเมื่อกี้นะคะหม่ามี๊เอามาใช้เลย ใส่กระเทียมลงไป ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ อันนี้หม่ามี๊ใช้น้ำมัน vegetable oil นะคะ น้ำมันผักอะค่ะ น้ำมันผักนี่ถึงอาหารที่เราทานไม่หมดเหลือ เราเอาไปแช่ตู้เย็นก็เขาก็ไม่เป็นไขนะคะ ดีมาก ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ พริกแห้งที่หม่ามีทอดกับเม็ดมะม่วงนั่นคือพริกไม่เผ็ดนะคะ แล้วทีนี้หม่ามีใส่พริกจินดาแห้งไปสามเม็ด เอาความเผ็ดของเขามานิดนึง ผัดไปเรื่อยๆจนไก่สุกนะคะ พอผัดไปเนื้อไก่ตึงแล้วหม่ามีจะใส่ หอมหัวใหญ่เลยนะคะ เพราะหอมหัวใหญ่เขาจะได้สุกก่อน ชอบทานหอมหัวใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อย ใครไม่ชอบก็ใส่นิดนึงก็ได้นะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็ใส่นี่นะคะ ผงปรุงรสไก่ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศนี่หม่ามีจะใส่เยอะหน่อยนะคะ สามช้อนโต๊ะ อันนี้หม่ามีไม่มีอ่าพริก red and red green yellow pepper นะคะ ถ้ามีก็เอาใส่ได้นะคะ สีเขาจะออกมาสวยมาก นะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหอมใหญ่กับไก่จะสุก น้ำเริ่มงวด แล้วค่อยมาดูกันค่ะ อืม เห็นไหมคะ เริ่มสีสวยเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไป อันนี้เราทำกินเองชอบผักอันไหนก็ใส่อันนั้นลงไปก็ได้เยอะๆเลยนะคะ ตามชอบอะค่ะผัก ไก่สุกผักสุกแล้วก็ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปเลยนะคะ อันนี้แบบมีใส่เยอะหน่อยเพราะกินกันหลายคนแล้วก็ มันก็อร่อยเนาะก็ใส่เยอะเรามีเยอะก็ใส่เยอะมีน้อยก็ใส่น้อยนะคะ อันนี้จะหนักไปทางเม็ดมะม่วง คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เพราะว่าเม็ดมะม่วงนี่เราใส่ตอนเราจะทานนะคะมันจะได้กรอบนะคะ อืมหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์สูตรหม่ามี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานค่ะ